อ่ะสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการหารสั้นนะคะ ที่ตัวตั้งไม่เกินสี่หลักและตัวหารหนึ่งหลักนะคะ มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างนะคะ เจ็ดพันสี่ร้อยสี่ หารด้วยหกเท่ากับช่องว่างนะคะ วิธีทำวิธีทำนะคะ ใส่เครื่องหมายสั้นลงไปนะคะอ่ะนำตัว ตัวตั้งนะคะ เจ็ดพันสี่ร้อยสี่ ตัวหารคือหกนะคะอ่ะจากนั้นเราทำการหารทีละตัวนะคะหกอะไรได้ไม่เกินเจ็ดหรือได้เจ็ดมีไหมคะหกอะไรได้เจ็ดไม่มี เพราะฉะนั้นต้องหาตัวที่ไม่เกินเจ็ดก็คือหกหนึ่งเป็นหก หกหนึ่งเอาเลขหนึ่งใส่เป็นผลลัพธ์หกหนึ่งเป็นหกทีนี้ให้นักเรียนคิดในใจเลยหกหนึ่งเป็นหกแปลว่าจะต้องนำเจ็ดมาลบหกเหลือเท่าไหร่คะเจ็ดลบหกเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งก็ใส่ไว้ตรงหน้าเลขสิบหน้าเลขสี่นะคะหน้าเลขสี่หกอะไรได้สิบสี่หกอะไรคะหกไม่มีใช่ไหมคะอะไรได้ไม่เกินสิบสี่ หกสองใช่ไหมคะหกสองเป็นสิบสองนะคะสิบสี่ลบสิบสองเหลือสองก็ใส่ไว้หน้าเลขศูนย์นะคะหกอะไรได้ยี่สิบมีไหมคะไม่มีนะคะแต่มีหกอะไรใกล้เคียงยี่สิบ หกหนึ่งหก หกสอง สิบสอง หกสามเป็นสิบแปดใช่ไหมคะยี่สิบลบสิบแปดเหลือเหลือสอง หกอะไรได้ยี่สิบสี่มีใช่ไหมคะมีไหมคะหกอะไรเอ่ยหกหนึ่งหก หกสอง สิบสอง หกสาม สิบแปด หกสี่เป็นยี่สิบสี่ได้คำตอบแล้วเป็นเท่าไหร่คะคำตอบคือหนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่แบบนี้นะคะตอบเป็นเลขไทยหนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ อ้าวมาดูต่อมานะคะ ตัวอย่างที่สองกันเลย ตัวอย่างที่สอง สองพันสี่ร้อย หกสิบแปด หารด้วยสอง เท่ากับช่องว่าง วิธีทำ วิธี ทำ ใส่เครื่องหมายหารสั้น ใส่เครื่องหมายหารสั้น อ้าว ใส่ตัวตั้ง สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ตัวหารคือ สอง หารทีละตัว สอง หนึ่ง สองอะไรได้สองคะ สองอะไรได้สอง สอง สอง หนึ่ง เป็นสอง สองอะไรได้สี่คะ สองอะไรได้สี่ สอง สอง เป็นสี่ อุ๊ย ไม่มีตัวลบเลยใช่ไหมคะ สองอะไรได้หกคะ มีไหมคะ มี สอง สาม เป็นหก สองอะไรได้แปดคะ สอง สี่ เป็นแปด ข้อนี้ง่ายมากๆเลย ต่ออบตอบ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ นะคะ นี่คือตัวอย่างของการหารสั้นที่ตัวตั้งไม่เกินสี่หลักและตัวหารไม่เกินหนึ่งหลักนะคะ ให้นักเรียนลองไปฝึกทำดูนะคะ